กกต.ยื่นพยานหลักฐาน ตอกฝาโลงยุบพรรคก้าวไกล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับประเด็นการบ้านการเมือง โดยเฉพาะ พรุ่งนี้นะครับที่จะ ครบกำหนดศาลรัฐธรรมนูญให้กกต.ยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติม โดยเฉพาะหลักฐานพยานปากเอก ที่จะตอกฝาโลงพรรคก้าวไกลนั่นก็คือผู้ร้องนะท่านทนายธีรยุทธ์นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ลำดับเหตุการณ์ สักนิดหนึ่ง นะครับว่าเหตุผล ทำไมกกต.ต้องยึด นะฮะเอกสารจากผู้ร้องหรือทนาย ธีรยุทธ์ นะฮะตั้งแต่ตอนที่ยื่น ให้เขาเรียกว่า ตรวจสอบ นะว่าพรรคก้าวไกลตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า เข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเซาะกร่อนบ่อนทำลายชาติบ้านเมืองหรือไม่ นะฮะจนแล้วจนรอด ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัย นะเรียกว่า เข้าข่ายล้มล้างการปกครองเซาะกร่อนบ่อนทำลาย นะให้หยุดกระทำนั้นเสีย นะถ้าไม่หยุดก็เจอฟันชุบยุบพรรคก้าวไกล นะฮะนั่นก็คือประเด็น นะฮะคือต้นเรื่อง นะต้นเรื่องจริงๆมาจากไหนครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ต้นเรื่องจริงๆคือพรรค ก้าวไกล นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะหรือว่าพ่อส้ม นะไปปราศัยหาเสียง แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะ เหมือนศาลรัฐธรรมนูญที่อ่านคำวินิจฉัยเซาะก่อนบ่อนทำลาย นะ มีหนำซ้ำไม่พอก็คือไปเสนอแก้กฎหมายไปประกันไปลงถนนนะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หลายครั้งหลายครา นะนั่นคือสารตั้งต้นเป็นที่มาที่ไป ทำให้มีการยื่นยุบพรรคก้าวไกล นะนั่นก็คือความปรากฏ นะความปรากฏเสร็จปั๊บนะสส ไม่ใช่ทนาย นะครับทนายธีรยุทธ์นะอดีตทนายของท่านพุทธอิสระ นะฮะ ก็ รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับไปยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่แหละครับ นะนะครับรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเก้า ปี หกสิบ นะครับผู้ใดนะเขาเรียกว่าผู้ใดไม่จะเป็นนกใครแล้วครับประชาชนคนธรรมดาทนายทั่วไปนะครับเห็นว่าการกระทำของพรรคก้าวไกล เข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะหรือใช้สิทธิเสรีภาพ นะเพื่อล้มล้างการปกครองตรงนี้สำคัญ นะฮะในระบอบประชาธิปไตยครับใช้สิทธิเสรีภาพนะเพื่อไปล้มล้างการปกครองจะกระทำมิได้ นะผู้ใดเห็น ว่าการกระทำนั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองก็ไปยื่น นะครับทนายธีรยุทธก็ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาศาลรัฐธรรมนูญลงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด นะกรกฎาคมไอ้สามสิบเอ็ดมกราคม นะฮะหกเจ็ด นะในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเสร็จปั๊บพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ นะฮะ ที่กกตมาแถลงเมื่อวานก่อน บอกว่านะครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นะฮะตามที่คุณธีรยุทธ์ไปยื่น นะครับตามรัฐธรรมนูญ มาตราสองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่ นะวรรคสี่ว่าไว้อย่างนี้ครับ นะไปอ่านเปิดตามนะครับมาตราสองหนึ่งหนึ่ง นะครับวรรคสี่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาดมีผลผูกพัน รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ นะครับ องค์กรอิสระคือใครครับพี่น้องครับกกต ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองมีอำนาจเต็ม กกตดูแลพรรคการเมือง จัดการเลือกตั้ง นะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาเสร็จปั๊บเอาละ มันพันขาละพันแข้งพันขาพันกกตละไปไหนไม่ได้ละอำนาจอยู่ในกกตละเห็นละ นะเห็นแล้วเชื่อแล้วเชื่ออยู่ ยื่นอยู่แต่ยังไม่ยุบตอนนี้ นะฮะ เพราะอะไรครับผูกพันทุกองค์กรคือกกตในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง นะครับเห็น นะตามคำวินิจฉัยเพราะมันผูกพันแล้วนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วมันผูกพันทุกองค์กรเสร็จปุ๊บทำยังไง นะครับทนายธีรยุทธ์ นะครับ ก็รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับพยานหลักฐานร้อยกว่าหน้าที่ที่แถลงข่าวร้อยสิบหกหน้า และคำร้องอีกสิบกว่าหน้าบวกถอดเทปของศาลรัฐธรรมนูญอีกประมาณสักสิบกว่าหน้า นะครับ ทำคำร้องยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญ นะครับขอไปครับยื่นให้กับกกต นะครับให้ยุบพรรคก้าวไกลตามมาตราเก้าสิบสอง นะแล้วมีคนถามอีกทำไมไม่ยื่นแต่ที่แรกล่ะ ไม่ได้ ยื่นที่แรก ให้ยุบที่แรกไม่ได้ เพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสิบเก้า ไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะสามารถยุบพรรคได้ นี่คือหัวใจนะครับนี่คือประเด็นนะครับฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอำนาจ ที่จะยุบพรรคในขณะที่ทนายธีรยุทธ์ไปยื่นตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ ได้ นะถ้าได้ผมเชื่อว่าทนายธีรยุทธ์คง อขอให้ศาล วินิจฉัยยุบพรรคไปแล้วแหละแต่อำนาจไม่มีไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า นะครับฉะนั้น เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นะเสร็จปั๊บ นะก็ ผูกพันทุกองค์กรตามมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด นะฮะวรรคสี่ นะอำนาจผูกพันกกตเสร็จปั๊บทำไงครับ คุณธีรยุทธ์ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็เชียร์ลูก เชียร์ลูกปั๊บ กกตยิงปุ๊บเข้าประตูหรือไม่ นะถ้าภาษาฟุตบอลนะนะครับคุณสสเอ้ยทนายธีรยุทธ์นะเชียร์ลูก กกตรับลูกไปยิงต่อถ้าภาษาฟุตบอลก็ประมาณนี้ นะแต่ทีนี้ ก็มี ทั้งก้าวไกลก็มาตอบโต้ว่าเอ๊ะ กกตไม่มีอำนาจยื่น นะไม่เป็นธรรม ก้าวไกลก็บอกศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัย นะต้อง อ ทำตามมาตรา เก้าสิบสาม ของพรบพรรคการเมืองก่อน นะแต่จริงๆแล้วนะครับ ตอนไทยรักษาชาติ อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมีเต็มเลยครับเนี่ยครับความปรากฏปรากฏตามไหนที่กกตมาแถลงเมื่อสามวันก่อนก็ปรากฏตามมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ นะสองหนึ่งหนึ่ง วรรคสี่ นะกกตเห็นแล้วล่ะ เผอิญเผอิญ นะทนายธีรยุทธ์ก็มายื่นให้กกต ยุบพรรค นะกกตก็มีคนมาร้องผมก็ต้องไป ยื่นต่อทำหน้าที่ของผมถ้าผมไม่ทำคณะกรรมการกกตก็ติดคุก ก็จริงครับถ้ากกตไม่ทำก็ติดคุกหนึ่งห้าเจ็ดแน่นอน นะกกตก็ต้องยื่น นะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยฉะนั้นประเด็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ นะกกต นะ เชื่อ เห็นได้ว่า อันควรเชื่อได้ว่า นะตามรัฐธรรมนูญตามศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วนะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง นะตรงนี้ต้องยื่นยุบเพราะมีคนมาร้องต่อกกตกกตก็ยื่นยุบตามมาตรา เก้าสิบสอง นะอนุหนึ่ง นะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะก็ยื่นยุบ ก้าวไกลตามอนุหนึ่งนะของพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง ทีนี้ ในเมื่อยื่นแล้ว นะกกตก็ เอา มาตรา เก้าสิบสี่ เข้าไปด้วยก็คือตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีอย่างน้อยๆสิบปี ตัดใครล่ะครับตัดกรรมการบริหารในขณะนั้น ที่คุณพิธามาแถลงว่าเออกกต.ทำไมต้อง เอ่อมาตัดสิทธิ์ ด้วยล่ะก็ผมลาออกมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยคุณพิธาศรีธนญชัย เวลาเขานับความผิดเขานับตอนที่คุณกระทำความผิดนะณเกิดเหตุตอนนั้นๆไม่ใช่คุณทำตอนนั้นแล้วมาลาออกไม่ใช่ นะคุณผู้ชมนะคุณพิธาเนี่ยศรีธนญชัยนะก็ตอนนั้นคุณเป็นหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารเขาก็ต้องนับในขณะที่คุณทำความผิดอยู่ นะครับที่คุณพิธาโต้มาอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมก็พูดตามหลักข้อกฎหมาย นะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นกกต.นะครับมีอำนาจ นะ ยื่น ศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะอันนี้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจวินิจฉัย ล้านเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันอำนาจอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับคุณผู้ชมนะฮะฉะนั้นประเด็นการบ้านการเมืองนะครับในวันนี้นะครับ รอลุ้นพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะ นัดฟังคำวินิจฉัยวันไหนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะกับช่องสามโพแดงชาแนลนะครับคุณผู้ชมตอกฝาโลงพรรคก้าวไกลพยานปากเอกคือทนายธีรยุทธ์คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ